จุดที่เป็น ด้านล่างนี่ก็มีเป็นช่องแสงพญานาคคือเป็นช่องแสง ระหว่างก้อนหินสองก้อนสองสองชั้นเนี่ยมันมันมันออกมาเป็นรูปร่างเรามองทะลุไปมันจะเป็นรูปร่างหัวพญานาค
เป็นแสงแสงพญานาค
อ่านี่ไงเป็น คือคือมันเรามองลอดไปเนี่ยเรามองเห็นฟังข้างนอกโน่นเป็นเห็นแสงสว่างด้านนู้นอ่ะ
ครับ
ก้อนหินมันจะ
อืม
เป็นรูปร่างของหัวพญานาค
ครับ อันนี้เกี่ยวกับเวลาด้วยไหมครับหรือว่าตลอดเวลา
เรามองทะลุเข้าไป ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับเวลาเลยอ่า
อ๋อเหรอครับเห็นตลอดเลยครับ
ถ้ามีแสงสว่างเราจะมองเห็นได้ได้ทุกได้ทุกเวลาเลย
ครับ
อืมทีนี้มันจะเป็นอีด้านบนที่เรา เราทำบันไดเหล็กขึ้นไปบนบนเขานู่นก็ไปมีถ้ำด้านบนนู่นก็ไปมีจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่าถ้ำสองดาว มันเป็นถ้ำเข้าไปแล้วก็ทะลุไปเห็นเพดานเห็นท้องฟ้านู่น
ถึงข้างบนเลยครับ
ข้างบนชั้นบนทีนี้ยังในสายของ ว่ากันตรงๆนะในในในสายของ พญานาคเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่า สถานที่เนี่ย ที่มันมี มีพลังนะนะเราเรียกว่ามีพลังแล้วกันนะจะโดยพลังโดยอะไรก็แล้วแต่เป็นพลังของทางธรรมชาติสิ่งที่มันเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองเมืองบริวารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ภพภูมิของพญานาค